วิธีการพับชุดครุยนะ ก่อนอื่นถอดชุดครุยออกมาแล้วแบบนี้ พับครึ่ง แล้วเราก็หาเชือกสองเส้นตัวนี้นะครับ ออกมาก่อน เสร็จแล้วเราก็คว่ำแพรแถบลงกับพื้นนะครับ ลงกับโต๊ะ เราก็จับแขนก่อน จับแขนทั้งสองข้างของเสื้อครุยแล้วก็ม้วนก่อนนะคะ ม้วนก่อน หลังจากนั้นก็ม้วน เราจะเห็นไหม ม้วนก่อนนะครับ วิธีนี้จะทำให้ชุดครุยเราไม่ยับ แล้วเราก็เอาเชือกอ้อมมาเชือกนี้ก็มีอยู่เนาะ ก็มัดมาทางนี้อ่าแล้วเราก็มัดเชือกได้เลยนะครับ มัดแบบผูกโบแบบนี้อ่าเราก็จะได้เสื้อครุยที่พับแล้ว แล้วก็วางบนสำนวน เวลาถือถือแบบนี้เลย